ทุกคนตอนนี้เวลาตี 3:15แจแจใกล้จะคลอดลูก จะเล่าก่อนหน้านี้ว่าเราเพิ่งมารู้ว่าแจแจเนี่ยท้อง เพราะว่าสังเกตเริ่มจากท้อง แล้วก็เต้านมนะคะ แล้ววันนี้ตอนประมาณตี 2ใกล้จะตี 3แล้วล่ะทุกคน แจแจมาซุกเราผิดปกติ แล้วร้องแบบดังมาก แล้วเข้าห้องน้ำนี่คือว่าไม่ตามทุกที่จะตามตลอด เราก็เพิ่งสังเกตว่าซุกเราผิดปกติมากแบบซุกแบบซุกมากๆ เพิ่งรู้ว่านี่คือใกล้จะคลอดนี่คือของแท้ นี่ค่ะ อ้อนเราผิดปกติเราก็เลย search Google ดูเลยนี่คืออาการใกล้คลอดนี่คือจะคลอดแล้ว เราไม่รู้ว่า ข้ออันเนี้ยมีกี่ตัว แล้วเราจะพูดว่าไงเดียมันก็ผิดพลาดทางเรานี่แหละว่าวันนั้นนะที่เราเปิด ประตู มุ้งลวดไว้แล้วแมวห้อง ข้างๆเนี่ยเขามาแล้วเราไม่รู้ว่า ทำการแบบปฏิสัมพันธ์ตอนไหน ใช้คำไม่ถูกเหมือนกันนะแต่ตอนเนี้ยคือลุ้นมากว่า รอบนี้จะคลอดมากี่ตัว คือเราคิดไว้ว่าถ้ารอบนี้คลอดปุ๊บเนี่ย เราจะจับแต่ใจทำมันอุ้ยลูกไหวไหมลูก ไหวไหม อ่ะเบ่งเบ่งเร็วเบ่งฮึบ ฮึบจริงๆตอนแรกมันจะเสียสละผ้าห่มอันนี้ตอนทุกคนแต่ว่า อันนี้ก็แต่ใจก็ติดเหมือนกันคือผ้าห่มสตาร์บัคเพราะว่าน่าจะมีกลิ่นเราติดปีในพง ชอบด้วยนะคะทุกคน เอ้าอุ๊ย ไหวไหมลูกไหวไหม ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ ไหวไหม อ่ะแม่อยู่ข้างๆ แม่เสียสละการตี 3ของแม่การตื่นของแม่เต็มที่ โอ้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  อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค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  อ่ะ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  เอ้ย เต็มที่นะลูกแม่อยู่ข้างๆนี่แหละ ไหวไหมคะ ไหวไหม โอ้ย ตัวแรกออกมาอย่างนั้นทุกคนนี่คือลุ้นยิ่งกว่าลุ้นอีกอ่ะ โอ้ย เออ จะคลอดแล้วใช่ไหมลูกโอเคโอเค นี่คือจะร้องไห้จริงๆนะทุกคนนี่คือแบบ ถ่ายไปร้องไห้ไปนี่คือแบบนี่ของแท้นะอันเนี้ยคือจะคลอดแล้วอะ แต่โอ้โห นี่คือของจริงอันนี้คือเสียงร้องไห้จริงๆสะอื้นจริงๆนะเหมือนแบบยังไงอะ เอาจริงๆนะตอนแรกนี่มีความคิดว่าจะแบบว่าหาบ้านให้หลานอะไรเงี้ยแล้วมาไปประมาณความคิดคือแบบมันผูกพันกับหลานแล้วอะทุกคนก็เลยแบบ เลี้ยงหลานต่ออีกสักนิดจะเป็นอะไรไปเนาะแต่เนาะ โอ๊ย โอ๊ย ทำไม เห็นหน้าตาแม่ยังไงลูก ดีใจไงแม่ดีใจแม่มีหลานไงแม่มีหลานให้ลูกไง แม่มีหลานให้ลูกไง ขอบแม่ขอบคุณนะแม่ตอนแรกแม่ก็จะหาบ้านให้หลานแหละแม่ประมาณแม่ผูกพันกับหลานแหละ เลี้ยงทั้งหนูทั้งหลานนี่แหละ โอ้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  โอ้ โอ้ย ไม่รู้นะทุกคนอันนี้ ว่าอันเนี้ยท้องแรกเนี่ย จะมีกี่ตัวถามว่าทำไมไม่ให้หมอเอ็กซเรย์ไม่แบบเอ็กซเรย์ดูเลยใช่ไหม ทุกคนจะบอกว่านี่เพิ่งทราบจริงๆเพิ่งทราบเลยท้องใหญ่แล้วแบบ ทำใจกันนะละ เฮ้ย มันก็ ถ้าแบบท้องได้ไงเราก็น่าจะคิดประมาณนะใช้ความประมาทคือ น่าจะช่วงที่เราปิดมุ้งลวดแล้วนั่นลูกแล้วมีอาการฮีสัตว์อะทุกคนแล้วนะแมวตัวนั้นแมวห้องข้างๆเราเป็นตัวผู้ด้วยแหละแล้วเข้ามาแล้วเรากลับมาทุกคนประตูมุ้งลวดมันเปิดอ้าแล้วมีแมวตัวนั้นก็อยู่ตัวนั้นด้วยวันนั้นด้วยก็เลยแบบ รู้แล้วล่ะว่าลูกเราน่าจะ แล้วมาเพิ่งรู้อีกทีก็คือท้องใหญ่แล้วก็ ติดเรา search Google เลยว่าเกิดอะไรขึ้นคือสรุปก็คือท้อง ไม่อย่างนี้ค่ะ โอ้ย ตี3เสียสละผ้าห่มสตาร์บัค ให้ลูกโดยเฉพาะ คลอดยังคะคลอดยัง คลอดยัง ฮึบแล้วฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบเฮ้ยแล้วนี่ก็ลุ้นแทนเหมือนกันนะเนี่ย ลุ้นแทนมากๆเลย ตี3ทำอะไรไม่ถูกของจริงของแท้ นั่งเฝ้าเลยดีกว่าจบไป เดี๋ยวขอไปทำคลอด แจแจก่อนนะคะทุกคนแล้วเราจะมาอัปเดตว่า รอบนี้มีกี่ตัวค่ะ ทุกคนตอนนี้ตัวแรกเนี่ยใกล้จะออกแล้วนะคะทุกคนนี่คือลุ้นยิ่งกว่าลุ้นอะไรอีกนะเนี่ย นี่คือตี 3:37ตัวแรก ออกมาแล้ว คือเราเห็นหางแล้ว เห็นหางเห็นขาแล้วตอนนี้เหลือ เราเข้าใจเลยว่าการคลอดเนี่ยมันลำบากมากก็ลำบาก เพราะว่าตอนที่บ้านญาติก็จะมีเหมือนกันนะคะนี่คือ เราไม่รู้ว่าในท้องมีกี่ตัวนะทุกคน แต่ตัวแรกนี่คือ ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนเห็นหางเห็นขาแล้วนิดเดียว ฮึบลูกฮึบ ฮึบลูก เอ้ย แทนแล้วเนี่ย ฮึบฮึบเบงเบง เอ้ย อึบฮึบ เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บฮึบฮึบฮึบอย่างนี้นะลูก เร็วฮึบฮึบฮึบ ไหวไหมลูก ฮึบฮึบลูกฮึบฮึบ โอ้ยเสียวแล้วเนี่ยเสียวแทนแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เหมือนจะ มาแล้วนะตัวแรก โอ้ กลิ่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะทุกคน ใช่ใช่ได้จริงๆลูก เราจะไม่ถ่ายใกล้ๆให้นะคะทุกคนเราจะไม่ถ่ายใกล้ๆให้นะ เฮ้ยก็ตัวแรกมาแล้ว ลุ้นว่ามีตัวที่สองไหม เดี๋ยว จะมาถ่ายอีกทีนะคะทุกคนคือตอนแบบน่าจะคลอดเสร็จเลยแหละทุกคน เพราะว่านี่ต้องลุ้นกับแจแจอีกนะคะทุกคน ทุกคนตัวแรกมาแล้วแต่ลูกบัง ลูกนี่ตัวนี้อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะไม่รู้ว่ามีกี่ตัวทุกคนและนี่คือลุ้นตัวแรกอันนี้คือตัวแรกลุ้นแล้วนะตัวที่สองกำลังลุ้นว่ามีไหมถ้าไม่มีน่าจะมีตัวเดียวไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหม เราไม่รู้ว่ามีกี่ตัวทุกคนเนี่ยลุ้นน่าจะมีตัวที่สองไหมถ้ามีก็โอเคมีสองตัวถ้าไม่มีก็คือน่าจะตัวเดียวแบบ 100% นะคะ เฮ้ย เราไม่รู้ว่า อันนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียก็น่าจะรอให้แบบ เหมือนแจแจค่ะรอให้แบบโต ก่อนถึงจะรู้ได้ แต่ท้องก็ยังใหญ่อยู่นะทุกคนท้องก็ยังใหญ่อยู่ ดูจากสีผิวแล้วก็ได้พ่อเขามาเต็มๆอะเนาะเฮ้ย อุ้ย อุ้ยแจแจค่ะพาลูกกินนมแล้วพาลูกกินนมแล้ว เฮ้ย สุด เดี๋ยวต้องลุ้นอีกนะคะทุกคนว่าตัวที่สองจะมีไหมนะคะ เจอกัน ทุกคนตอนนี้ประมาณ 4:37 ตอนนี้ตัวที่สองออกมาแล้วค่ะไม่รู้ว่าจะมีตัวที่สามไหม ถ้าไม่มีก็คือ 100% ก็คือ2ตัว ซึ่งตัวแรกเราดูลักษณะก็คือผู้ชายก็คือตัวผู้แบบ 100% ตัวที่สอง ดูไม่ได้ค่ะ แต่บัง แบบบังมิดเลยนี่คือตาที่แบบ คนตื่นตี 3ดูลูกมองหน้าไม่แน่ใจว่าจะตัวที่3จะโผล่มาไหม ถ้ามีตัวที่3ก็ค่ะแต่ถ้าไม่มีก็คือ2ตัวแบบ 100% ตัวที่2ไม่แน่ใจว่าเป็นเพศไหนนะทุกคนก็ รอสรุป ทีเดียวแต่ตาเราคือ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆก็คือง่วงมาก ก็คือภาวนาว่า2ตัวก็พอ แม่จะได้ขอนอนมั่ง ง่วงไม่ไหวจริงๆทุกคนตื่นตั้งแต่ ใกล้จะตี 3อะคือมาซุกเราแล้วแบบแบบแปลกๆแล้วล่ะใช่คลอด กำลังง่วงเลย เดี๋ยวรอลุ้นอีกทีนึงค่ะทุกคนว่า มีกี่ตัว ว่าจะมี2ตัวหรือ3ตัว ทุกคนคะตอนนี้เวลา 7:05 เราอะตอนตี 5เราหลับจริงๆนะคะทุกคนล่าสุด3ตัวเลยแม่3หรือ4วะ หนึ่ง สอง สาม ชิบ สี่ตัวแม่ ตายแล้ว สี่ตัวคุณ วาย ตอนแรกนึกว่าสาม เป็นสี่ หลังจากนี้ คุณแม่มือใหม่กับ จะเรียกว่าอะไรดี คุณยายมือใหม่เลี้ยง คุณแม่เลี้ยงลูก เราเลี้ยงหลานสี่ตัว เยี่ยม